ท่านประธานและพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ช่วงระดับต่อไปทางเจ้าภาพจะได้ บริจาคหรือมอบทุนสาธารณประโยชน์ให้กับหน่วยงานต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่งคณะเจ้าภาพนะถวายเงินเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับทางวัดโนนแสงนะเชิญไวยาวัจกรหรือไทยวัดรับถวายเงินจากเจ้าภาพไปครับ สองคณะเจ้าภาพถวายเงินเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับวัดเสียงข้าว ขอเรียนเชิญไวยาวัจกรวัดเสียงข้าวรับถวายเงินจากเจ้าภาพเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์เลยครับ
นี่ศูนย์ศูนย์ไปเลย
และลำดับต่อไป ทางเจ้าภาพมีความยินดีนะมอบเงินเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับทางโรงเรียนโรงเรียนบ้านเสียงข้าวขอเรียนเชิญผู้อำนวยการหรือคณะกรรมการสถานศึกษานะ รับมอบเงินจากเจ้าภาพเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์เลยครับ
ผู้อำนวยการไง กับผู้อำนวยการนี่เลย ก็ดูผู้อำนวยการ
ลำดับต่อไปเจ้าภาพมอบเงินเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเสียงข้าวขอเรียนเชิญครูพัฒนา เด็กเล็กบ้านเสียงข้าวนะครับรับมอบเงินจากเจ้าภาพเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์เลยครับ ครับลำดับต่อไปนะ ทอดผ้านะตามลำดับก็เชิญ